ไปที่บุรีรัมย์ครับที่นั่นชาวบ้านต่างหวาดผวาเพราะว่ามีคุณตาวัย 71 ปีออกไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านครับแต่ปรากฏว่าถูกคนร้ายมาดักยิงแล้วก็ชิงเอามอเตอร์ไซค์ไปตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการไล่ล่าเลยนะ
ครับ
เหตุการณ์นี้ฮะชาวบ้านก็ผวาเลยว่าเอ้ยไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย มันจะปลอดภัยหรือเปล่าตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบในจุดที่คุณตาปัชญากรวัย 71 ปีถูกคนร้ายบุกยิงครับอาการสาหัสแล้วญาติๆก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับลูกสาวบอกว่าปกติเนี่ยพ่อเลี้ยงควายไว้ 20 ตัวทุกๆวันจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลี้ยงควายตามทุ่งนาช่วงบ่ายวันนี้ระหว่างที่เลี้ยงควายอยู่นั้นมีคนร้ายเข้ามายิงแล้วเอามอเตอร์ไซค์หลบหนีไปครับหลังเกิดเหตุมีคนโทรมาบอกว่าพ่อถูกยิงแล้วก็พยายามจะเอาไปส่งโรงพยาบาลในระหว่างทางเนี่ยพ่อบอกว่าเหนื่อยแน่นหน้าอกสุดท้ายพ่อบอกว่าไม่ไหวแล้วเสียชีวิตเลยครับ
หายใจไม่ออกว่าพ่อไม่อยู่แล้ว เขาก็จับมือไว้แน่นเลย แกบอกว่าแกแน่นแกว่าแกแน่นหายใจไม่ออกแกแน่นหายใจไม่ออกให้ตำรวจช่วยจับให้ได้ค่ะอยากได้ทำไมไม่ขอกันดีๆจะเอาชีวิตไปทำไมชีวิตคนไปทำไมหายใจไม่ออก
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงไปในทุ่งนาท้ายหมู่บ้านครับชาวบ้านก็บอกว่าคือปกติก็เห็นผู้ตายมาเลี้ยงควายเป็นประจำนะแล้วก็มีคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจำนวนมากส่วนเสียงปืนเนี่ยเป็นเรื่องปกติของที่นั่นเพราะกลางวันจะมีคนไปหาปลาหรือไปยิงนกไปล่าสัตว์ก็ไม่ได้มีใครสนใจอะไรตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยกลัวว่าเอ๊ะเวลาเราออกไป ท้ายทุ่งท้ายหมู่บ้านเนี่ยจะมีคนมาดักชิงแบบนี้ไหมเพื่อนผู้ตายบอกว่าเห็นผู้เสียชีวิตเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ที่ลูกซื้อให้ทุกวันแล้วเอามาจอดกลางทุ่งนาก่อนจอดเนี่ยก็จะเอาผ้ามาปัดฝุ่นจากรถออกดูแล้วรักรถคันนี้มากยอมรับว่ากลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในสถานที่ที่มันโล่งแจ้งขนาดนี้และเป็นกลางวันยังมีคนมาฆ่าชิงทรัพย์ออกไปแบบนี้กลัวความไม่ปลอดภัยครับ
กลัวเหมือนกันเนี่ย <laughs> กลัวไม่ต้องฆ่ากันหรอก จะฆ่าทำไม เอาแต่รถก็พอแล้ว แต่อย่างรถเงินก็ไม่เอาโทรศัพท์ก็ไม่เอาอ่ะ เอาไปแต่รถนะ
ล่าสุดชุดสืบสวนของตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมกับชุดสืบของตำรวจบุรีรัมย์ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุครับได้เบาะแสบอกว่าคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปถึงถนนลาดยางสายกระสังประโคนชัยโดยหนึ่งในคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนไปทางจังหวัดสุรินทร์ครับส่วนอีกคันมีคนร้ายซ้อนกัน2คนขับไปทางอำเภอประโคนชัยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดระหว่างหมู่บ้าน
ครับ
ถ้าใครอยู่เส้นที่ว่ามานี้มีกล้องวงจรปิดมีหลักฐานเอามามอบให้กับตำรวจได้นะครับ
ครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
<laughs>